ลุยผ่านเลนจะพาทุกท่านร่วมลงพื้นที่สำรวจโบราณสถานริมฝั่งหนองหานอีกครั้ง หลังจากที่ได้รับแจ้งจากภาคประชาชนว่า พบแท่นเคารพหินทรายขนาดเล็กณวัดมหาพรหมโพธิราช หมู่บ้านทวัดตำบลเหล่าปอแดงอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครครับ จุดที่พบนี้ในอดีตชาวบ้านบอกว่า เป็นกองหินศิลาแลงและหินทรายขนาดใหญ่ จากการลงพื้นที่สำรวจโบราณสถานริมฝั่งหนองหานมีการค้นพบโบราณวัตถุและโบราณสถานจำนวนมาก ซึ่งพอที่จะอนุมานถึงเมืองที่มีขนาดใหญ่ เป็นเมืองที่มีเมืองบริวารอยู่รายล้อม วัดมหาพรหมโพธิราชหรือวัดกลาง เป็นวัดที่อยู่ติดกับหนองหานครับ เป็นอีกจุดที่มีการค้นพบโบราณวัตถุจำนวนมาก เริ่มตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ มีการค้นพบโครงกระดูกมนุษย์โบราณ พบหม้อไหลายเชือกมีอายุร่วมสมัยเดียวกันกับบ้านเชียง พบพระพุทธรูปหินทรายศิลปะทวารวดี พบพระพุทธรูปศิลปะขอม ศิลปะเชียงแสนและศิลปะล้านช้าง ซึ่งปัจจุบันมีการจัดแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑ์วัดมหาพรหมโพธิราชครับ เพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้เข้าไปศึกษาเรียนรู้ ภายในบริเวณวัดข้างพระอุโบสถ มีการค้นพบแท่นเคารพขนาดเล็ก หรืออาจจะเป็นฐานโยนิโทรณะ วางไว้ในศาลาอยู่ในสภาพแตกหัก โดยรอบๆศาลาเราพบใบเสมา พบกองหินศิลาแลงและหินทราย ซึ่งแน่นอนว่าทั้งหมดทั้งมวลคือวัสดุที่คนในยุคโบราณนำมาก่อสร้างปราสาทครับ จากการสอบถามคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านทราบว่า บริเวณที่มีการพบแท่นเคารพดังกล่าว ในอดีตเมื่อ 40 ปีที่ผ่านมาเป็นกองหินมีความสูงประมาณ 1 เมตร ใกล้กันมีการขุดพบใบเสมาทวารวดีจำนวนมาก ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นฐานสิมหรือฐานของปราสาทเมื่อพันปีที่ผ่านมา ทางวัดได้มีโครงการก่อสร้างศาลาประดิษฐานพระพุทธรูปเพื่อกราบไหว้บูชา จึงได้เข้ามาปรับเปลี่ยนพื้นที่ และได้สร้างศาลาคร่อมฐานปราสาทไว้ สมัยโบราณน่ะ ตรงนั้นมันเป็นฐานปราสาทบ่พ่อ
เออ
มันเป็นลักษณะแนวใด
มันก็มีแต่หินแล้วขึ้นปูเป็นแท่นขึ้นมา
หิน
ผ่าได้มีผ่าได้
ผาแนวใด
ผ่าไม้นี่แล้ว ผ่าไม้
หินที่เป็นกองหินเป็นกองหินหยังครับ
มันหินกากเขานี่
หินศิลาแลง
เออ
หินทรายเด้เห็นบ่ จากสภาพภูมิสังคมที่เปลี่ยนไป ทำให้การสืบค้นโบราณสถานริมฝั่งหนองหานในวันนี้ ยังขาดการประติดประต่อให้สามารถเล่าเรื่องราวการตั้งบ้านแปลงเมืองในอดีตได้อย่างชัดเจน แต่ก็ถือเป็นนิมิตหมายอันดีครับ ที่ในวันนี้มีหลาย ๆ ภาคส่วนได้เข้ามามีส่วนร่วม มีการแจ้งเบาะแสการค้นพบโบราณสถานโบราณวัตถุเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เรียนรู้อดีต เพื่อเข้าใจในปัจจุบันไปพร้อมกันครับ